เอาละครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาพบกับ OverTopup ร้านเติมเกมที่ผมไว้วางใจ เรียกว่าสะดวกรวดเร็วปลอดภัยเปิดมานานจดบริษัทชัดเจน และชาว Ragnarok Origin อย่างเราเนี่ย ก็พลาดไม่ได้ เพราะว่าถูกกว่าเติมเองมากๆนะครับ ยังไงก็จะเติมต่อไป เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจทักลิงก์ด้านล่างได้เลย บอกว่ามาจากผมเผื่อเขาลดให้ ขอให้สนุกกับการเล่นเกมนะครับสวัสดีทุกคนวันนี้พบผมซีลอดและ Ragnarok Origin นะครับ วันนี้อัปเดตมาอีกแล้วนะครับ อัปเดตจริงๆเลยนะ อัปเดตจริง ซึ่งเราก็ยังอยู่กับผมที่เป็นมองเหมือนเดิมนะ มา อัปเดตอะไรบ้าง มาดูกันนะครับ นี่ วันนี้นะครับเข้าเกมมามีหลายอย่างเลยนะครับ เปิดเข้าสัตว์มาเนี่ย มันจะมีสัตว์ตู้ใหม่มาแล้วนะครับ ซึ่งผมเนี่ยมี ยี่สิบห้า ใบเนี่ยยังไม่ได้เติมนะ ไม่ได้เติมอะไรเลย แต่ว่าเพราะอะไรถึงได้มา ผมจะเอารูปมาให้ดูนะครับ ผมเนี่ย โอ้ ผมขอฟังเสียงหน่อย เพลงร็อกมาเลย อ่ะ ถามว่ามีอะไรครับ นี่ฮะ ผมเข้ามาเนี่ยมันมีแจ้งมาแบบนี้นะครับ ซึ่ง เอ่อ เมื่อตะกี้ผมกดแล้วมันเข้ามัน มันให้รับเลย ก็เลยไม่ได้โชว์ให้ดู เขาบอกว่าผมเนี่ยมีสัตว์ระดับสี่ ระดับซามูไรแค่ขั้นสองนะ ได้สิบสามใบเนี่ย แต่ว่าเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อ วาคารี่ผมนั้นได้แค่สองใบทั้งที่ขั้นสี่อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อ่ะ แต่ก็พี่วัวก็ตีกองมันเหลือเกินนะ แล้วมันจะมีบอกตรงนี้นะครับ เวลาที่ทุกคนอยากรู้ว่า เฮ้ย ทำยังไงก็อัพขั้นสัตว์นั่นแหละ อัพไปเนี่ยมันก็จะได้บัตรสัตว์ฟรีมานะ แล้วแต่ว่าทุกคนนะอัพไปถึงไหนนะครับ ซึ่งมันก็จะได้สัตว์ตามนั้น เปิดมาก็เอาไปแลกได้ การันตีนะครับถ้าเปิดครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้ง พอก็ตีกองมันเหลือเกินนะครับ เราจะมาเปิดให้ดูฮะ ก็อัตราการได้รับเนี่ย ก็จะอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สำหรับสัตว์ เอส ซึ่งมีโอกาสได้หมดทุกตัว ไม่ใช่เฉพาะวัวนะครับ แต่เราอยากได้วัวก็ต้องดวงหน่อยนะ ต้องดวงหน่อย คู่มือนะ เขาจะบอกว่าใช้จ่ายด้วยอะไรก็ได้นะ เปิดไปมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้ เอ่อ พี่วัวนะ ถ้าได้สัตว์แดงเนี่ย แต่ที่เหลือก็จะไปสุ่มนะครับ ที่เหลือจะไปสุ่มสัตว์อื่นนั่นเอง เรียกว่า ก็ดวงอะนะ แต่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นไปเลยฮะ ได้กวางมานะ ขอดูแอนิเมชันหน่อยแล้วกัน อันที่สองใบที่สิบ สีม่วงครับ สีม่วง ไม่มีอะไร อันที่สิบห้าครับ สีฟ้า สีฟ้าเท่านั้นนะ โห ดวงกากมาก สิบครั้งสุดท้ายฮะ ม่วง ม่วงเฉยๆ นะครับ ห้าครั้งสุดท้ายฮะ แหม ตีกองมันเนี่ยโห กากมากนะทุกคน ไอ้ที่แจกฟรีคือกากมากนะครับ กากมาก ที่เหลือก็สุ่มปกติโห อันนี้ไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องดูก็ได้นะครับ แอนิเมชัน ก็นั่นแหละทุกคนก็ต้องสุ่มกันไปนะครับ มันไม่ได้มีแค่นี้ มี Sin City มาแล้วนะ ไอ้ Sky City ผมจะเรียก Sin อย่างเดียว เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ระบบกิจกรรมใหม่นะ เราจะเลือกได้อย่างนี้ว่าเฮ้ย เอาอะไรนะครับ แต่ต้องปลดล็อกก่อนนะถึงจะได้เอาเพิ่ม อันนี้เป็นกล่องแบบว่า เอ่อ กันแตกนะ เงินนะ มะละกอ แล้วก็แหม รูนนะครับ รูนอันนี้เขาเรียกว่ารูนลูกเต๋า ผมชอบนะอันเนี้ย คือมันสุ่มแล้วจะได้ base stat ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นสี สีเหลือง ถ้าสีฟ้าเนี่ยมันจะอ่อนกว่านี้ สีมันก็จะเป็นไปตามสี สีม่วงก็แลหน่อย แต่ว่าสีเหลืองก็ดี ซึ่งอันเนี้ยดีนะ อันเนี้ยดี ลูกเต๋าเนี่ยมันจะโหดขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งอันเนี้ยสร้าง damage เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง ได้รับ damage ลดลง วิ่งเร็ว base stat อันนี้ดีมาก ผมเนี่ยอยากได้มาก เรื่อง rune เนี่ยผมยังไม่รู้จะทำคลิปยังไง แต่ว่าสีเนี่ยแทบจะไม่มีพลาดเลย ผมให้ดู ก่อนจะมาเปิดกิจกรรมให้ดู ผมมีแลกมาอันหนึ่งนะ อุ้ย ได้เหรียญบัวมา เออ ผมได้มาอันหนึ่ง ตรงไหนวะ ตรงนี้ คือผมใส่ไปบ้างแล้ว ไอ้ลูกเต๋าเนี่ยนะครับ อยู่ไหนวะ อันนี้ อันนี้ อันนี้เหรอ เอาเป็นว่ามันแจกมานะครับ ซึ่งมันเป็นเฟืองลูกเต๋าแต่ผมไม่ได้รับมานะครับ ผมไม่ได้ใช้เพราะว่ามันความสามารถมันค่อนข้างจับฉ่าย เนี่ย ดูดิ อันนี้สีฟ้าเฮือนอ่อนสุด ดูดิ หักเลือดเราวิ่งเร็วช้าลง สร้าง damage ลดลง ได้รับ damage ลดลง หรือจะวิ่งเร็วหรือบวก stat ดูดิกากมาก คือถ้าเป็นสีฟ้าไม่น่าใช้เลย แต่ไออันตะเกียน่าใช้มากใช่ไหม เพราะฉะนั้น เราเลือกนะครับ เราเลือก ทีนี้รางวัลใหญ่มันอยู่ทางซ้าย จะมีเวลาเราไปถึงขั้นสิบได้บัตรสัตว์ ได้หมวก อ่า ดูซะหน่อย นี่ หมวกนะครับ ก็หมวกก็ถามว่าดีไหมก็เฉยๆนะ หมวกลด cooldown นะครับ แล้วก็นี่ การันตีสัตว์เลย ตัวหนึ่ง ชั้นสามสิบ พอชั้นสี่สิบปุ๊บได้กุญแจทำ damage กับรับ damage ลดลงกึ่งมนุษย์ลด cooldown อีก อันนี้ส่วนปาก อันนี้ดีดีมาก ถ้าใครตีบวกสิบบวก stat ตีบวกสิบสอง ตีกับมนุษย์เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ ถามว่าเฮ้ยพี่แล้ว แล้วเนี่ย ก็คือถ้าใครมีอันเนี้ยก็ไม่เป็นไรนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ นะก็โอเคถ้าใครซื้อในส่วนของไปน้องอันนี้มาแล้วอ่ะก็คือไม่เป็นไรมันบวก attack สองเปอร์เซ็นต์ ด้วยแต่ถ้าใครไม่มี อันเนี้ย ก็ทดแทนกันได้ใน พี วี พี นั่นเองแต่นู้นมันเป็นตีกลางมันก็ได้มอนด้วยอันนี้มันเป็นกึ่งมนุษย์เลย นะเป็นเรียกว่า ปากคาบนะครับ ถ้านั้นไม่พอนะครับเมื่อคุณไปถึงชั้นห้าสิบ การันตีสัตว์แดงอีกแล้ว แบบชัวร์ๆเลยแถมเลือกได้ด้วยอยากได้อะไรอ่ะจัดไปนะครับ พอชั้นหกสิบปุ๊บ หน้ากาก Clockwork อันเนี้ยบวกคีสี่ strength ห้าเลยแล้วก็ได้รับ damage แถมสร้าง damage เพิ่มขึ้นเหนือมอนระยะกลาง โอ้โห อันเนี้ย ของต้องมีเลยนะ อันนี้ อันนี้ดีมากดีมากๆดีสุดๆดีสุดๆเลยอ่ะ ไม่รู้มาตบหน้ากันเลยดีกว่าคือใครได้ตาอันนี้มาเนี่ย ไอหัวใจเนี่ย ทำ damage กับรับ damage เนี่ยฮะ สี่เปอร์เซ็นต์ แถมบวก INT โอ้โห อันนี้กุยเลย คือพอพอนี้โผล่มาอันอื่นกุยเลย อันนี้คือสุดของสุดอะนะครับ แต่ทำไงจะได้ชั้นหกสิบอะ เสร็จแล้วเป็น rune ลูกเต๋าเห็นไหม rune ลูกเต๋าก็จะมี drop มาเรื่อยๆนะครับ drop มาเรื่อยๆ แล้วก็เป็นสัตว์ขี่ Moon Sun Commander ก็คือดีหมดอะแต่ผมอะอยากได้แค่ขั้นหกสิบถ้าให้ผมเริ่มอยากได้ขั้นหกสิบ มากๆนะครับ ซึ่งอัตราการได้รับก็มีหลายอย่างนะมี rune มีการ์ดมีถามว่าเรื่องที่พูดมาเนี่ยทำอะไรมันคือการขุด ขุดเพื่อจะลงไปชั้นล่างๆยิ่งชั้นลึกมันก็จะขึ้นของทางซ้ายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถ่ายขอถ่ายรูปก่อน ขุดแล้วมันจะไปชั้นทางซ้ายเนี่ยรางวัลเนี่ยกดทางขวาเนี่ยมันจะเป็นรางวัลเพื่อเข้าไปรับได้ ไปถึงชั้นไหนชั้นไหนเนี่ย ก็รับของไปไหม ทุกๆหนึ่งชั่วโมงรับนู่นรับนี่รับเพชรแปลว่าถ้าทุกคนไปยิ่งชั้นลึกเนี่ยของต่อชั่วโมงทุกคนเนี่ยยิ่งอ่อนยิ่งดีแถมมีโอกาสได้รับเฟือง อะไรต่ออะไรเต็มไปหมดแปลว่ายิ่งขุดเยอะ ยิ่งดีนั่นเองนะครับยิ่งขุดเยอะยิ่งดีขุด auto ก็ได้นะครับ แล้วก็ขุดครั้งหนึ่งเนี่ย ใช้ห้าสิบเบอร์รี่นะครับแล้วก็ใช้ที่ขุดหนึ่งอัน เนี่ย item เราไม่พอใช่ไหม ด้านล่างเราไม่มีเลยเนี่ยด้านล่างเราไม่มีเลย item จะขุดก็ต้องใช้ item ตอนเนี้ยจะขุดต้องใช้ห้าสิบเบอร์รี่แถมเฟืองเอ้ยแถมจอบ ถามว่าโหเยอะจังเลยใช้แล้วทำไงอ่ะ นี่ฮะ เติมตังสินะครับ สามดอลลาร์หรือเก้าสิบบาทคุณรับไปเลยทุกวันนะครับที่ขุด แบบแร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจนถึงหก ถามว่าคุ้มไหมโอ้โหมันก็ต้องคุ้มแหละนะครับมันมีได้ของด้านบนด้วย นะแล้วกิจกรรม Falling Go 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 เพียงแค่รุนล็อกอินรับลูกเต๋าอันนี้ไม่มีอะไรนะทอยเต๋ามีสิทธิ์ได้บัตรสุ่มวัวแล้วก็ เอาลูกเต๋าไปแลกแลกอะไรได้บ้างแลกในเนี่ยก็จะมีหมวกแฟชั่นต่างๆเนี่ยอันนี้ก็ความสามารถก็ตามที่เห็นเนี่ยมันไม่ได้โหดมากหรอก แต่สายแฟร์มันก็เท่ดีนะครับก็สะสมไปเนี่ย บางคนแบบรักรัก Ragnarok มากก็จัดไปนะอันนี้ปิดจมูกรูปบาสผมไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ก็วิธีการเล่นก็ทอยทอยไปเลยนะครับ ทอยไปก็จะได้รับเหรียญแรกแล้วก็วนครบรอบก็จะได้ครับของบนหน้าจอก็คือไม่ได้ยากอะไรนะทำ quest ไปนะ ทำ quest ไปสังหาร monster เอ่ยอะไรเอ่ยใช้ Daily Quest ซึ่ง ดับเบิลยู ก็รับได้เหมือนเดิมถามว่าแล้ว Daily Quest ล่ะ อันนี้เป็นผมก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะผมดองไปตั้งแต่เมื่อวันก่อนนะนะผมก็จะเรียกคืนได้นะครับ ผมดอง Daily Quest ไว้สองวันก็หนึ่งร้อยหกสิบใช่ไหมผมก็เรียกคืนใช้สี่สิบแปดเพชรเท่านั้นนะ เรียกคืนเลยนะครับเห็นไหมก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี ได้ของจากที่ผมดองอันนี้คือการดอง quest นะครับเนี่ยให้ดู การดอง quest เห็นไหมผมได้เลเวลต้องเจ็ดล้านเลยนะครับเจ็ดล้านเลยแล้วก็ Eden Coin เอยอะไรเอยนะครับ ก็ได้มาเพราะคือตอนนี้เลเวลโลกมันปลดแล้วผมมีอยู่ห้าสิบเอ็ดล้านเห็นไหมผมต้องใช้เก้าสิบห้าล้านในการอัพเลเวลแปดสิบสี่ เดี๋ยวก็ต้องไปนั่งทำนะครับทีนี้ผมมี Elite เรียกคืนอีกก็ได้มาอีกหนึ่งล้านกว่านะครับอันนี้คือดองแต่ผมดองไม่เยอะพอก็ได้มาแค่นี้ยังไม่ได้ส่ง quest เนี่ยผมมี quest ต้อง quest เต้นอะไรก็ยังไม่ได้ไปส่งนะครับเดี๋ยวไปส่งทีหลัง นะโอเค ก็มีให้ซื้อด้วยนะไม่ได้มีแค่นี้ ก็เดี๋ยวซื้อให้ดูแล้วกันนะครับ เอ่อมาดู diamond อันนี้มันจะมีน่าจะต้องมีขายนะถูกไหมต้องมีขาย ก็ไปดูที่ Special Offer กิฟต์สุดคุ้มอ่าอันนี้ก็คือบัตรสัตว์ลดราคาใครอยากจะสุ่มวัวน้อยกอยใจก็มาสุ่มตรงนี้นะครับ จอบจอบอันนี้มีขายเห็นไหมแล้วก็อันนี้สกายรับ รับไปเลยอ่ะสุ่มรับ บัตรลดราคานี่อันนี้คือสุ่มขุดหา lucky item นะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อันนี้ก็สามร้อยเพชรอะถูกป่ะสุ่มแล้วมันจะได้ของข้างในเนี่ยคือผมไม่รู้มันใช้ทำอะไรบ้างนะ ก็เดี๋ยวผมซื้อให้อันหนึ่งนะครับปุ๊บ อ่ะผมได้ราคาลดราคาสิบอันมา เสร็จแล้วผมมันมีจอบซื้อได้แปดสิบอันนะผมซื้อไปสองอันก่อนไม่รู้ว่าใช้ยังไงนะซื้อใช้ให้ดู อ่ะไป เรามีจอบแล้วนะครับ จอบเรามีสองอัน เราจะขุดครั้งหนึ่งเราใช้ห้าสิบเมล เรามีบัตรลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ เลือกได้ช่องหนึ่งจะลดราคา เอ่อ หยานเบอร์รี่เหลือ ยี่สิบห้า จาก ห้าสิบ ต่อการขุดหนึ่งครั้ง เห็นป่ะ เรากดไปปุ๊บเนี่ย ขุดแล้วได้บัตรลดราคามาอีก อ่ะ อันนี้ก็ถูกลงมาหน่อย ถูกไหม เราก็ใช้บัตรนะครับ ใช้บัตรเนี่ย แล้วก็ขุด อ่า เหรียญอันนี้บวกสามแสน ก็จัดไปนะ กดขุดไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยได้กีวี เห็นไหม ซึ่งอันเนี้ยมันสามารถเสียเบอร์รี่ได้ แต่ว่าเราจอบเราไม่เสียเลย ด้วยเรามีบัตรลดอันนี้นะ แล้วก็ขุดไปนะครับ เนี่ยขุดไป โอ้ ได้ของมาเรื่อยๆ แต่ผมไม่รู้นะว่า แล้วผมต้องขุดทั้งหมดเลยเหรอ ได้เฟืองมาด้วย เห็นไหม ผมมีบัตรลดราคาเยอะ แต่ว่าไม่รู้ทำไมถึงต้องขุดให้หมดเหรอ แต่ผมไม่ได้เสียอะไร อ๋อ นี่ไง พอขุดครบชั้นเนี่ย เราจะ จะได้รูนนะครับ แล้วเราก็จะลงไปชั้นต่อไป ไอ้แสงเมื่อกี้คือแสงที่จะลงไปชั้นต่อไปนะ เบอร์รี่ผมหมดละ ไอ้เขาเรียกว่าอะไร อันนี้เดี๋ยวอย่าไปเลือก เลือกก่อนนะ ผมจะเลือกเป็นในส่วนของรูนเหมือนเดิม เห็นไหม เบอร์รี่ผมหมด เดี๋ยวต้องไปจัดเบอร์รี่ก่อนนะครับ อันนี้มีขุด auto ด้วย ถามจริง เมื่อไอเทมไม่เพียงพอจะอยากหารเบอร์รี่ หยานเบอร์รี่ อ๋อ ขุดได้เลย จอบเนี่ยมันคือเอาไว้ขุด auto นะครับ ก็แล้วแต่ทุกคนจะใช้ ถ้าจะใช้หยานเบอร์รี่ก็ไปหาบัตรลดมา เพราะฉะนั้นค่อยๆขุดไปเรื่อยๆนะครับ ผมอธิบายให้หมดแล้วว่าจะยังไงนะครับ แล้วมันจะได้สุ่มหลายอย่าง แต่ว่าทีเนี้ยทุกคนน่ะต้องไปซื้ออันนี้ก่อน อันนี้ถ้าโชคดีได้จอบได้บัตรลดได้อะไรอย่างเงี้ย มีระเบิดด้วย <laughs> คือเดี๋ยวผมให้ดูของแล้วมันมีหลายอย่าง ระเบิดอันนี้คือขุดหาหนึ่งช่องแล้วระเบิดสุ่มระเบิดทิ้งอีก สามถึงเก้า ช่อง โหดมาก ไอ้นี้คือแค่บัตรลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการขุด จอบทองเห็นไหม ขุดทีขุดวงกว้างนะ แต่เมื่อกี้เราสุ่มได้แค่บัตรลดขุดทีละอัน อันนี้เลเซอร์ เลเซอร์ยิงเป็นแถว หายทั้งแถบ เก็บไว้ใช้ตอนหลังได้ เนี่ย อันนี้ส่องของก่อนขุดได้ โอ้ เหมือนจะสนุกนะ แต่ก็เสียเงินเอาเรื่องนะครับ โอเค ก็สำหรับผมนะ ผมก็ค่อยอยากจะได้ใช้ถึงชั้น หกสิบแหละ เพราะว่า เออ มันตีขนาดกลางอะเนอะ มันแบบ คือตอนนี้ผมมีในส่วนของ เอ่อ ลูกตาตี undead ตี demon ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดเป็น angel ล่ะ ถ้าเกิดเป็น angeling อะ สมมติ angeling หรือตัวอื่นๆที่เป็นขนาดกลางเงี้ย ที่ไม่ใช่ demon อะ อ่ะ อันนู้นก็ดีถูกไหม ไอ้มนุษย์อันนี้ก็ใช้ได้ แต่อันนู้น ห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห สเต็งบวกอีก เรียกว่างานหยาบจัดๆ เพราะฉะนั้นผมก็รีวิวให้ดูเท่านี้นะครับ หวังว่าทุกคนจะโชคดีแล้วก็ขุดเจอชั้นง่ายๆนะ เดี๋ยวผมไปฟาร์มก่อนนะครับ วันนี้เลเวลโลกอัพแล้ว ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ